สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับที่ออกมาจากฝั่ง เบื้องหลังของชาวมุสลิมเองนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของของชาวมุสลิมนะครับที่เขามีส่วนสำคัญในการยึดอำนาจจากในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับผมขออนุญาตเปิดเอกสารหลักนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือเอกสารสำคัญฮะ เบื้องหลังชาวไทยมุสลิมในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าฮะ เป็นเบื้องหลังเลยนะครับ ผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านะครับ บางส่วนที่ปารีสปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับนับจากคนที่สี่จากซ้ายคือนายปรีดีพนมยงค์ ขวาสุดคือรอทอแปก ขีตะ สัง คะนะครับจอมพลปพิบูลสงครามที่สองจากขวาคือร้อยโทประยูรภมรมนตรีเนี่ยครับจากภาพนี้ครับ ขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ คือเบื้องหลัง ที่ เปลี่ยนการปกครองของประเทศไทยนะฮะ เนี่ยครับมีภาพประกอบนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่มาของเอกสารนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมฉบับมิถุนายนพศสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ผู้เขียนนะครับผู้เขียนคือ สุขปีดาพนมยงค์นะครับนามสกุลพนมยงค์เลยนะครับ เอกสารชุดนี้เผยแผ่มานะครับเผยแพร่มาตั้งแต่วันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ รายละเอียดนะครับ ชาวไทยมุสลิมที่ได้เข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสอง นายบรรจงศรีจรูญนายแช่มพรหมยงค์ นายประเสริฐศรีจรูญ นายกาลิมศรีจรูญซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยมุสลิมทั้งหลายในการที่พี่น้องร่วมศรัทธาในองค์อัลเลาะห์ได้มีส่วนร่วม ในการทำให้เกิดขึ้นซึ่งความก้าวหน้าของบ้านเกิดเมืองนอนพัฒนาให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมซึ่งเป็นการสอดคล้องกับคำสั่งสอนของอิสลามครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็บอกว่าสอดคล้องกับคำสั่งสอนนะครับคำสั่งสอนของอิสลามนะฮะ นะครับการที่ไปยึดอำนาจจากกษัตริย์เนี่ยฮะ สอดคล้องกับคำสั่งสอนของอิสลามนะครับ มาดูต่อนะครับหน้าต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ พลตำรวจโท พญาอธิกรประกาศ อธิบดีตำรวจก่อนเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ได้เริ่มระแคะระคายว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะเป็นภัยต่อผู้ปกครองประเทศจึงได้ส่งตำรวจสายสืบ สายลับออกติดตามข่าวข่าว การเคลื่อนไหวโดยเน้นความสงสัยไปที่กบฏรสหนึ่งร้อยสามสิบ โดยเน้นความสงสัยไปที่กบฏรสหนึ่งสามศูนย์ ที่ทำการไม่สำเร็จสมัยรัชกาลที่หกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ติดตามข่าวลือข่าวปล่อยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ในการเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและวิธีเปิด สะพานพระพุทธยอดฟ้าทั้งนี้โดยมิได้มุ่งประเด็นความสงสัยไปยัง มุสลิมหนุ่ม สมาชิกแห่งคณะราษฎรเลย นะครับณกรุงปารีส เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราษฎรจำนวนเจ็ดคน ได้มีการประชุมเป็นทางการเป็นครั้งแรก ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นคือ หนึ่ง ร้อยโทประยูร ภมรมนตรี สอง ร้อยโทแปลก ขีตะสังฆะวงเล็บจอมพลปพิบูลสงคราม สาม ร้อยตรี ทัศนัยมิตรภักดี สี่ นายตั้ว ละพานุกรม ห้า หลวงสิริราชไมตรี หลวงสิริราชไมตรี นะครับ